ไมันต้องข้าวร้อนอะตอนนี้จริงบ้าดูบ่าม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 าทำงานทำงานร้อเลยาผมวันนี้แชั่นแบบไหนครับก็ปกตินะครับก็ปกตินะก็ปกติคือแหวนนี้กลองแีปกติก็ไม่ไม่ค่อยใส่นะครับ ไม่ได้อยู่บ้านอยู่บ้านไม่ค่อยใส่เลยปกติเราถนัดอยู่บ้านคือเข่าโล่งอย่างนี้เออก็สบายดูสบายตัวดีอยู่บ้านทำกี่ชิ้นครับชิ้นเดียวครับถุงเท้าครับผมครับผมไม่ได้ไมจริงคืออยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่อะไรก็สุ่มเลาะเลยใส่ใส่บ้างแต่ก็แบบชอบใส่เสื้อที่มันสบายๆบายหมายถึงว่าแบบไม่อึดอัดเจ้กล้ามก็ปกติฟรีเวลาอยู่บ้านแต่ กางเกงออกกําลังกายเสื้อกล้ามครับเพราะว่าปกติชุดนอนก็คือชุดออกกําลังกายหมายถึงว่าใส่นอนเสร็จปุ๊บก็ตื่นไปออกกําลังกายเลยได้เลยถ้าเป็นเสื้อกล้ามเป็นเสื้อกล้ามเลยใช่ใช่ครับใช่แล้วออกกําลังกายที่ไหนคะที่ที่ที่ยิมสิครับไม่จะได้ยินตาบีทงยิมยิมมันมีเป็นเป็นร้อยเป็นพันยิมในประเทศไทยนะครับ จร,ริงแล้ววันนี้เราในซีรีส์เรืเร่องล่างของหุ่นว่าจะต้องติดตามหนึ่งเลยซีรีส์ไหมผมใช้คำว่าผมแฮปปี้ที่จะเห็นตัวเองหุ่นดีแต่ว่าผมเองก็แฮปปี้ในการกินเหมือนกันอย่างตอนที่แฮปปี้อยากเห็นตัวเองดีเคซี่ตัวเองขนาดไหนว่าเห็นแบบโอ้ยจ้าูเคซีมคซ่มากเคซี่มากเวลาเห็นแบบ เห็นวีเห็นกล้ามที se, ่แบบมันยังไงเวลาเห็นแบบตัวเป็นเส้นเลือดเห็นอะไรนะเห็นตัวแบบเป็นเส้นเลือดขึ้นมาไงเพราเวลาไข่มันน้อยร่างกายอะมันจะโชว์เส้นเลือด่เช่คิดไรอจ่าม่มาขันกล้องไให้ดูวาเลยเองพจะเกงห ไม่ขนาดนั้นเลยเไม่ใช่หมายถึงว่าเออผมเป็นคนชอบชอบส่องกระจกที่แบบเห็นตัวเองดูดีแต่ว่าแต่ว่าเป็นช่วงที่พาผมก็รู้สึกว่าผม็ปานบาลานซ์ชีวิตตัวเองดีกว่าก็คือหมายถึงว่าผมยังออกกําลังกายเป็นประจําอยู่กินคลีนจนติดนิสัยแต่เข้าสังคมได้กินบุฟเฟ่ต์ได้แต่ก็แค่จะมีลิมิตของตัวเองใช้คำนี้แสดงว่ามันก็เข้าใจกับคนที่แบบว่าทำไม,ไม,ม,มลลเล่นจะต้องโชว์ตลอดเวลาเนี่ยเข้าใจ ห้องน้ำองไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นซึ้งมั้งซึ้งสองมาดูด้วยกันนะพี่เรไม่ติดนะอะไรพี่จิมเป็นอย่างไรบ้างพอวอล์กถามว่าทำไมแบบว่าชอบโชว์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ชอบโชว์คนอื่นแต่มันเป็นความรู้สึกที่ได้เห็นตัวเองดูดีมากกว่าผมผมแท้คำนั้นมันเหมือนว่าเวลาที่เรา เวลาที่เรามีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าภูมิใจอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็ proud to be ที่จะที่จะ present น่ะจริงจริงเราซีรีส์แตตรงไหนมาที่สุดที่แบบว่าต้องเล่นเป็นประจำเพราะมันต้องชัดตลอดก็ทุกส่วนนะครับก็ทุกส่วนหมายถึงว่าทำไมขับบ้าทุกส่วนทุกส่วนก็หมายถึงว่าในการออกกำลังกายที่มันสามารถเล่นได้ก็เล่นทุกส่วน เหมือนเราโชว์ความภูมิใจนะเขาบอกใชมถูกต้องเขาใช้คำดีเห็นไหมเขาใช้ค right ําด um uh ีม oh. uh. uh, so uh, uh. uh. ันคืออวดความภูมิใจของตัวเองเลยถ้าใช้คํานั้นน่ะภูมิใจมากแค่ไหนกับสิ่งที่มันใด้เป็นอยู่อี่ยวแพนก็ไว้ให้ดูตาว่าอนนีมันเป็นยังไงบ้างกับภูมิใจแบบตอนนี้ก็ภูมิใจหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมงกินแบบนี้แล้วผมสามารถมีหุ่นแบบนี้ได้ผมก็รู้สึกว่า การออกกําลังกายอย่างมีความสุขและมีมีสุขภาพที่แข็งแรงแถมมีรูปร่างที่ดีได้อะใครก็ทําได้เหมือนกันก็ไม่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ยากขนาดนั้นแล้วก็การที่การที่จะมีรูปร่างที่ดีหรือการที่เข้ายิมเป็นประจําแล้วมีความสุขได้มันมันก็สะท้อนให้เห็นว่าใครก็ทําได้อะมันไม่จําเป็นจะต้องซีเรียสที่จะคลีนขนาดนั้นตลอดเวลาผมก็แค่ทําทช่วงหนึ่งให้ให้มันรู้ว่าถ้าถ้าเราไปสุดในในทางเนี้ย เราจะไปสุดที่ตรงไหนบอดี้เราจะไปสุดที่ตรงไหนทําให้ให้ตัวเองรู้แค่นั้นเองแต่ย่งนี้ยู่ว่ามันผมอยู่ตรงกลางต,ตอนนี้ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้วผมแฮปปี้กับตัวเองนี่เขาขายเท่าไหร่ทอีกขายเลเวลจริงๆมีแต่ผมยังหาฮาวทูที่จะไปไปอยู่แต่ยังไปไม่ยังหาไม่เจอจริงๆเราอยากใหญ่กว่านี้ไห <c oughs> กล้ามใช่ไหม ใช่ไหมถ้าไม่กินโดนแก๊บพี่ว่าใช่หน้าเออให้คำตอบใหญคกว่าอยากใหญ่กว่านี้ไหมไม่ถึงแบบจริงจริงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอะไงเรามันรู้เยอะไงรู้หมดแล้วเราอย่างนี้เก่งใ้หัวก็น่าคนถามก็น่าคนถามไม่ก็อยากจิ้ถามว่าอยากอยากใหญ่กว่านี้ไหมผมอยากใหญ่ขึ้นอีกนิดแต่อยากชัด ให้มากขึ้นด้วยหมายถึงอยากลีนให้มากขึ้นแต่ว่าไม่อยากให้หน้าไปอยากอยากเก็บอยากเก็บอยากเก็บแฟตบนหน้าไว้เพราะรู้สึกว่ามีแล้วหน้าเด็กแต่ถ้าถ้าเราต้องการจะลีนเวลาที่เราทำตามวิธีธรรมชาติมันจะไปตั้งแต่ทั้งตัวเลยเราเลือกไม่ได้ว่าเฮ้ยเอาออกแค่พุงนะเอาหน้าไว้นะมันทำไม่ได้ ใช่มันก็จะไปทั้งหมดก็เลยเป็นช่วงที่กําลังหาชว่าเราจะทํายังไงให้ให้ร่างกายเราลีนได้แต่ว่าลีนไปแค่ตั้งแต่ตั้งแต่คอลงไปอ่ะไม่อยากให้หน้าลงมันเติมไม่ได้เพราะว่าร่างกายไม่มีไขมันให้เติมแล้วครับมันเลยไม่มีให้ดูดแล้วมันใช้ไขมันคนอื่นฉีดได้หรอผมรู้เนี่ยีพี่ต้องแบบกระจุเพราะตื่นเช้าี่แบบมันก็เห็นตัวเองทุกวันนะแต่ว่าผมก็จะ ผมจะเป็นโรคจิตที่ผมจะชั่งน้าหนักทุกเช้าหมายถึงว่าหลังจากตื่นมาปุ๊บจะไม่กินน้ําจะเข้าห้องน้าก่อนแล้วก็จะชั่งน้าหนักเลยเพื่อเช็คว่าตรตอนนี้บอดี้ตัวเองอยู่ในช่วงไหนช่วงนี้กินเละเกินไปหรือเปล่าจะต้องกลับมาสติกแค่ไหนเพื่อให้กลับมาอยู่ตรงกลางต้องทำเป็นกิจวัตรเพราะแบบใช่ครับกรจริงๆก็กินคลีนจนจนจนมีความสุขแล้วก็ทําอาหารคลีนได้เก่งขึ้น มไม่อยากกินหมูกระทะไม่อยากกินอะไรที่มันดูดี้ผมกินนะล่าสุดเพิ่งกินไปกินปิ้งย่างมาก็กินเต็มที่เลยแบบซัดเต็มที่ก็คือไม่เบรกตัวเองแต่ว่าหลังจากนั้นสองสามวันผมก็คือพักตัวเองหมายถึงว่าก็กลับมารีคฟเวอรีร่ตัวเองด้วยการกินคลีนด้วยการดูแลตัวเองแค่นั้นเองพอาะเราดูขนาดที่มมาเรื่องนี้ตัวเองแล้วแบบว่ามันจะต้องเก็บข้ามไว้แหละเราเพื่อหวังจะได้ร่างนี้มาเนี่ยถ่ายเพปเก็บไว้ถ้ามันไปถึงล่างนั้นได้ผมก็อยากถ่ายใหม่นะครับ หมายถึงว่าเป็นล่างที่ตั้งแต่คอลงไปเนี่ยชัดมากแต่ว่าหน้าเนี่ยยังเป็นยังมีแฟตอยู่เพราะว่าร่างที่แล้วมัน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 ไขมันมันไปหมดเลย <S 2> <S 2> ใช่มันยากไม่พอมันต้องรีนแต่ว่าไม่ทำไปนานสมงเพราะเป็นคนเนี่ยผมยังหาไม่เจอนี่มีมมมต้องปรึกษานแบบมาต่เชองร่าการหรือว่าแบบว่าหมออะไรเงี้ยว่าเราอยากได้แบบนี้ก็ต้องแบบรีแต่ว่าเนีหมอบอกว่าทําไม่ได<ม>้ครับ ในในใน <DA> ในเขาเรียกว่าอะไรในเชิงของอวิทยาศาสตร์ธรรมชาติมันมันเป็น,นกลไกที่มันจะเผาผ่านทั้งหมดเวลาร่างกายเผาผ่านกันมามันจะไปทั้งหมดเลยแต่นี่ก็ยังดีอเะออันี้ก่อนตัวยักเลยรักเลยล่ะเอาไปให้กินเสร็ไปไม่ดุกเลย